คุณแบงค์โทรมา ค่ะคุณแบงค์
คุณเปรี้ยวครับพรุ่งนี้มาหาผมที่ออฟฟิศหน่อย ผมมีเรื่องงานจะคุยด้วยครับ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวเนี่ยนะคะจะพานิไปหาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ไม่ต้องครับคุณเปรี้ยวมาคนเดียวก็พอ
คุณแบงค์มีอะไรจะคุยกับเปรี้ยวเหรอคะ
เรื่องงานของคุณนี้นะครับ
คุณแบงค์คะ คุณแบงค์อย่ายกเลิกงานของไอ้นี้เลยนะคะทั้งงานพรีเซนเตอร์ทั้งงานแบงค์เมาน์เทนอย่ายกเลิกเลยนะคะคุณแบงค์จะให้เปรี้ยวทำอะไรเปรี้ยวก็ยอมค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้จะยกเลิกงานของคุณนี้เขา คุณเปรี้ยวครับผมแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออก ที่เรียกคุณเปรี้ยวมาเนี่ยผมแค่จะบอกว่า ผมจะไม่คุยกับคุณนี้โดยตรงแล้ว ผมจะคุยผ่านคุณเปรี้ยวเท่านั้นครับ
อ๋อ อันนี้นี่แยกแยะได้เนาะ
ว่าไงนะครับ
อ๋อเปล่าค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณคุณแบงค์มากเลยนะคะถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วเปรี้ยวขอตัวกลับก่อนนะคะ
มีครับ คุณเปรี้ยวทานสิครับ
อืม
เค้กร้านนี้อร่อย
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับคุณเปรี้ยว เมื่อคืนผมนอนคิดทั้งคืนเลยนะครับ ที่ผมโกรธ เรื่องอะไรกันแน่ แวบแรกเลยนะครับ ผมโกรธที่เห็นเขากอดกัน แต่มันก็ไม่ใช่ความโกรธที่คุณนี้เขาจะมีคนอื่นนะครับ คือเหมือนผมรู้สึกว่าผมโดนเมิน แต่พอคุณเปรี้ยว เข้ามาปลอบผม เข้ามาจับมือผม เข้ามาอยู่ข้างๆผมเนี่ย ผมก็หายโกรธทันทีเลยครับ
อืมแล้วไงต่อคะ
คำถามคือ ผมอยากรู้ว่าทำไมผมหายโกรธเร็วจัง ทั้งๆที่ผมควรจะรู้สึกแย่มากกว่านี้ นี่ ผมเป็นอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เรื่องแบบนี้นะคะเปรี้ยวว่าคุณแบงค์ต้องไม่ใช้สมองค่ะ ต้องใช้หัวใจ
ยังไงครับ
จะให้เปรี้ยวมานั่งอธิบายมันก็ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงอะนะคะเอาเป็นว่า ถ้าคุณแบงค์รู้คำตอบเมื่อไหร่เนี่ยว่าเพราะอะไรคุณแบงค์ค่อยมาบอกเปรี้ยวแล้วกันค่ะ
เอ้า แกคุยกับคุณแบงค์เสร็จแล้วเหรอ
อืม คุณแบงค์เขาไม่ยกเลิกงานแกนะแต่หลังจากนี้ไปอ่ะเขาบอกว่าเขาจะคุยงานผ่านฉัน
เฮ้ยค่อยโล่งหน่อย
นี่แกโล่งใจเหรอ
ก็ใช่อะดิ ก็ฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุให้งานของเจมิวสิกต้องเสียหายนะ งานมันรันต่อได้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
แกห่วงงานอ่ะฉันโอเคนะเว้ยแต่แกไม่ hurt หน่อยเหรอนี่คุณแบงค์เขาโกรธแกขนาดไม่คุยกับแกเลยนะเว้ย แบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
มันแปลว่าแกไม่ได้ชอบเขาไง
เห็นเป็นไฟแวบ